สวัสดีครับเพื่อนทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปชุดนี้ชุดนี้ถูกทำขึ้นเพื่อแนะนำแนวทางการเล่นสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มเล่นนะฮะหรือเพื่อนเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงดีนะฮะ ถ้าหากว่ามีข้อมูลที่ผิดพลาดอะไร หรือไม่ครบถ้วนยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากผมเองก็เพิ่งจะเริ่มเล่นได้ไม่นานเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะ พูดถึงเรื่องการแนวทางการเล่นของอาชีพ จอมเวทนะครับ Wizard นะครับ วันนี้จะแนะนำ Wizard สาย Earth นะครับสายดินนะครับสาย Earth นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่เมนูเลยครับ ครับ ตัวตัว Wizard นะในในส่วนของ status นะครับ ก็คือจะอัพเหมือนกันหมดเลยก็คืออัพที่ช่อง int ตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม ความแรงของการโจมตีด้วยเวทมนต์ตัวนี้นะฮะ เราก็จะอัพตรงนี้ไปจนเต็มเลย แล้วก็หลังจากเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะอัพค่าอะไรนะครับ ถ้าเราอยากให้ เอช พี เพิ่มขึ้นเราก็อัพค่าวิทนะครับ ถ้าอยากให้การฟื้นพลังเวทมนต์เนี่ยดีเราก็อัพค่าตัวนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอัพค่า int นะครับ ครับผมเริ่มอัพแล้วนะครับ ค่าพลังโจมตีได้มันก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่า เอส พี ก็จะสูงขึ้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัพไปให้หมดเลยนะ โดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตัว ตัวตัวเวทมนต์เท่าไหร่ เนื่องจากว่า มันลุยไม่ได้นะ มันมันเวลาเข้าไป จะลุยอะไรเงี้ยมันจะเปราะมากเลยแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตาย เออจริงๆใจอยากเล่นนะ แต่พอพอดูว่ามันมันลุยไม่ได้เงี้ยนะต้องอยู่ระยะไกลแล้วมันเล่นลำบาก ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นนะแต่จริงๆ skill มันหนักมากเลยนะ ถ้าคนเล่นชอบเล่นเล่นเป็นเล่นเป็นเนี่ย ผมว่ามันก็สนุกนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือผมชอบลุยมากกว่าเนี่ย ก็เลยส่วนมากจะไปลงที่นักดาบมากกว่า โอเคครับผมอัพเสร็จแล้วนะ อัพ int ไปได้เป็น สี่สิบสอง นะครับ M M A T K เนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ความโจมตีแรงอยู่นะ เดี๋ยวคราวนี้ หลังจาก status เสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูที่ใส่อาวุธนะครับ เดี๋ยวผมใส่เกราะไปก่อนนะ รองเท้านะครับ มีสองคู่ใส่ได้นะครับ เอาอันนี้ดีกว่านะ เสื้อคลุมนะครับ accessory นะครับ โอเคครับ หมวกผมมีเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ใส่ดีกว่า ใส่อาวุธนะครับ มีสองอันเหมือนกัน อันนี้ดีกว่านะ อาวุธสิบสาม พอใส่เรียบร้อยหมดแล้วก็ทำให้พลังโจมตีผมขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเนื่องจากว่า ค่าพลังป้องกันของตัว Wizard เราเนี่ย ตัวตัว Magician เราเนี่ย มันน้อยมากเลย เราควรจะหาพวกการ์ดมาเติมครับ พวกการ์ดที่มันเพิ่มพลัง defense นะ พวก golem ทั้งหลายมันจะเพิ่ม defense นะครับ มาเติมลงในพวกชุดเกราะนะครับ ถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยมันจะมีการ์ดพวกที่มันเติม เอช พี ครับ ให้ เอช พี มันสูงขึ้นนะครับ ค่า เอช พี เราจะมากขึ้นกว่านี้นะ อันนี้ดูแย่มากเลยนะครับ เพราะว่า เอช พี เราน้อยกว่า เอช พี ซะอีก นะครับ อันนี้จะช่วยได้เยอะเลย โอเคครับ เราใส่อาวุธเสร็จแล้วเราไปดูที่ skill นะครับ skill ของสายดินนะครับ จะเป็นอันล่างนี้นะฮะ เอ่อ Earth Spice นะครับ Upgrade Earth Spice นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ผมอ่านยากมากเลย Cracksmere อ่าเป็นเป็น skill อ่าที่ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ โอเคครับ เราจะอัพห้า ห้า ห้า skill นี้นะครับ ก็คือ เอช พี Recovery Energy Code นะครับ แล้วก็ Earth Spike Upgrade Earth Spike แล้วก็ Cracksmere ตัวนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละอัน อันนี้นะครับเอ่อ เอช พี Recovery นะครับ ทุกๆ สิบ วินาทีจะเพิ่มเอ่อ เอช พี ให้ หก นะครับ อ่าโอเคนะครับ มากขึ้นตามเลเวล Energy Code นะครับ กางม่านพลังขึ้นมาป้องกันตัวเองนะครับ ลดแรง ปะทะปะทะจากจากการถูกโจมตีทางทาง physical แล้วก็ทางเวทมนต์ด้วยนะฮะ แต่ถ้า เอช พี เราลดลงเรื่อยๆเนี่ยแล้วลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ Earth Sprite นะครับ อันนี้จะเป็นการ จะเป็นการ โจมตีหนึ่งฮิตนะครับเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งฮิตนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะ ต้องบอกไว้ก่อน เดี๋ยวต้องลองลองใช้ดูด้วยกันนะถึงจะรู้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้สายดินไงครับไม่เคยใช้เหมือนกัน บอกไม่ถูก น่าจะเหมือนกับตัวตัวไฟแล้วก็ตัวน้ำแข็งอะไรนะฮะ เพราะมันเขียนว่าหนึ่งฮิตเนี่ย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ อันนี้ก็คือจะอัปเกรดให้มันแรงขึ้นของอันนี้นะฮะ ชุดเดียวกัน นะครับ อันนี้คือ Quarksmere นะครับ เอ่อ มันบอกว่า จะทำให้การเคลื่อนไหวของ monster เนี่ยช้าลงนะฮะ แล้วก็ติดพิษด้วยนะครับ ติดพิษด้วย แล้วก็ damage เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เอ ที เค นะฮะ น่าจะแบบความแรงของมันนะฮะ โอเคครับ มีโอกาสสำเร็จ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองอัพ skill กันดูเลยนะครับ ไปที่ เอส พี Recovery เช่นเดิมครับผมจะอัพตัวนี้เป็นถึง ห้า นะครับ เพื่อจะได้ใช้ Energy Code ได้นะครับ ผมเริ่มอัพเลยนะครับ ถึง ห้า นะครับ จะใช้ Energy Code ได้นะครับ เอ่อ เพิ่ม เอส พี ครั้งละ สิบแปด ทุก สิบ วิ Energy Code นะครับ ผมอัพ Energy Code หนึ่ง ครับ โอเค ตอนนี้เป็น เลเวล หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น Earth Spike นะครับ Earth Spike ตัวนี้ ต้องอัพตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะ ตัวนี้ถึงจะขึ้นมาให้เอาอัพได้ ต้องอัพตัวนี้ก่อนถึงจะขึ้นมา ตัวนี้ถึงจะขึ้นมาให้เราอัพได้นะครับ ตามลำดับนะครับ เอ่อ ตามนี้นะฮะ คืออัพเลเวลหนึ่งก่อน อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราอัพ อัพอันนี้เป็นเลเวลหนึ่ง อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราอัพอย่างนี้นะฮะ เริ่มอันแรกเลยนะครับ ผมอัพตัวนี้นะ Earth Spike ตัวนี้ ครับผม เป็นหนึ่งฮิตนะครับ เลเวลหนึ่ง อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือเพิ่มความแรง ห้าเปอร์เซ็นต์ อัพไปเลเวลหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ขึ้นมาแล้ว Quark Smash ตัวนี้นะครับ เอ่อ ไม่มีเลเวลนะครับ อัพเลเวลหนึ่งก่อน ปุ๊บ โอเคครับ เลเวลหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ย โอกาสของโอกาสที่จะสำเร็จก็เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคครับ เอ่อ ผมเหลือ skill point อยู่อีกห้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้เข้าไป เข้าไปสัก เอ่อ สองให้เป็นสามนะครับ Earth Spike ตัวนี้จะเป็นสามนะครับ เหลืออีกสามนะครับ เอ่อ ผมจะใส่ตรงนี้ให้หมดเลย ผมจะลองดูว่ามันจะหนักไหมนะฮะ โอเคครับ Quark Smash ตรงนี้นะฮะ เลเวลสองแล้วนะครับ เลเวลสอง เลเวลสองนะครับ เลเวลสามนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จนะครับ โอเคครับ เลเวลสี่นะอันนี้เยอะขึ้นนะนะฮะ เลเวลสี่แล้วนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จนะครับ skill point ผมหมดแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องตั้ง hotkey ก่อนนะครับ มาที่ Energy Code นะครับ set hotkey ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Earth Sprite ตรงนี้ เลเวลสามนะครับ set hotkey ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เป็น Quark Smash นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูใน field กันดูนะครับ มาที่ตรงนี้เยอะดีนะ อะไรเหมือนเดิม มาที่ตรงด้านบนของของเมืองนะครับ โอเคครับมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทวนกันดูอีกทีหนึ่งก่อน ที่เมนูนะครับ เอ่อ status เนี่ยผมอัพที่ int นะครับไว้แล้วนะครับ สี่สิบสองพลังโจมตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เอ่อส่วน สวมอาวุธนี่ผมสวมเรียบร้อยหมดแล้วครบนะครับ แล้วก็แต่ว่าอยู่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของมันของธรรมดานะฮะ อัพ skill ผมอัพขึ้นมา ตัวนี้เป็นสามนะครับ Earth Spy แล้วก็ Quartz Man นี่เป็นสี่ โอเคครับเดี๋ยวลองใช้ดูผลงานของมันนะฮะ ก่อนอื่นผมใช้ Energy Code ก่อน นะครับ กางม่านพลังขึ้นมานะครับป้องกันตัวเองนะครับ เอช พี ผมยังไม่ลดยังยังไม่ไม่มีผลอะไรนะครับ อันนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับ โดนโจมตีอยู่อ๋อเป็นดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามครั้งนะสามฮิตนะครับ ดูอีกทีหนึ่งครับ เป็นดินขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอเคครับโจมตีแรงอยู่นะครับ ลองใช้อันนี้ดูนะครับ นี้ดูนะครับ เอ่อควาสแมน ไม่ติดไม่ติด เอาอีกทีหนึ่งฮะ อ๋อขึ้นขึ้นมาแล้วฮะติดเป็นพิษเนี่ย เป็นพิษนะ เป็นพิษติดมาเลยนะ โอเคเรากำลังโดนตีอยู่นะฮะ มานี่ก่อนนะครับหนีก่อนโอเคครับ อืมโอเค ไม่ลุยไม่ลุยนะครับโอเคครับ ลองใช้อันนี้ดูนะครับ ไม่ติดนะครับ ทีนึง ไกลไปหน่อยฮะ อืมติดพิษนะครับ แต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่มันจะลดตลอดนะเป็นพิษ มันเป็นพิษนะครับมันจะลดตลอด ลดไปเรื่อยๆจนตาย ติดพิษนะครับโอเคครับมันเป็นพิษเนี่ย แล้วมันจะเดินช้าลงเราหนีได้นะครับอย่างนี้ มันจะเดินช้าลงก็โดนพิษตลอด โอเคครับอันนี้ผมก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกันนะ ก็น่าสนใจดีครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ